วีนาคิดว่าเป็นการไม่ยอมแพ้ค่ะ แล้ววีนาพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนั่นคือสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ถึงแม้ว่าในอดีตเนี่ยจะเคยผ่านมากี่เวทีนะคะ สุดท้ายแล้วถ้าเราพัฒนาแล้วเรารู้จักที่จะเรียนรู้อ่ะเราก็จะทำได้ในสิ่งที่เราฝันที่อยากจะเป็นก็อยากจะบอกคนนี้ทุกคนนะว่าใครที่กำลังพยายามอยู่อะค่ะ อย่ายอมแพ้สักวันหนึ่งมันต้องมีวันนี้เหมือนที่วีนายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ว่าวันที่คุณสำเร็จมันจะเกิดขึ้นจริง จะบอกว่าตั้งแต่ประกวดครั้งแรกวีนาเคยคิดว่าจะไม่มาประกวดอีกแล้ว แต่ว่าเวลาผ่านไปมันทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เรารักจริง ๆ มันคือการได้ส่งต่อแรงบันดาลใจในฐานะ Miss Universe Thailand แล้วถ้าเป็นไปได้ในฐานะ Miss Universe ด้วยวีนามองว่าเป็นสัญลักษณ์ของแรงบันดาลใจค่ะ วีนารู้ว่ามีเด็กแบบวีนาที่อาจจะ under privilege ที่ไม่เคยได้รับสิ่งที่เท่าเทียมกับคนอื่น หรือว่าเคยสู้แล้วก็เคยแพ้มาหลายรอบ สุดท้ายแล้วอ่ะถ้าวีนาทำได้วันนี้อ่ะ คนที่มองอยู่คนที่กำลังเจอปัญหากับสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาทำไม่ได้ เขาจะมีแรงฮึดสู้อีกครั้งหนึ่ง และตรงนี้แหละที่ทำให้วีนารู้สึกว่ามีแรงกำลังที่อยากจะปฏิบัติหน้าที่ด้วย ที่อยากจะรับมงกุฎของ Miss Universe Thailand แล้วก็ Miss Universe แล้วก็จริงๆ
อืม
อยากจะขอบคุณชาวนาวีทุกคนเลย ที่ร่วมส่งวีนามาตลอด แปด ปี แล้วก็วีนาจะไม่ยืนอยู่ตรงนี้เลย ถ้าไม่มีทุกคนเหมือนที่บอสบอกเลยค่ะ แล้วก็โชคดีที่ว่ายุคนี้เป็นยุค
อืม
เอ็น จี ไอด้วย
เอ้ ย
รู้สึกดีใจมากนะคะ ที่วันนี้ความฝันวีนาเป็นจริงแล้วที่รอคอยมาทั้งหมด แปด ปีวีนาจะไม่ยืนตรงนี้เลย ถ้าไม่มีบอสณวัฒน์ที่ให้โอกาสวีนานะคะ
เห็นไหม
แล้วก็ ยอมรับตรงๆว่าเครียดมากวันนี้ตั้งแต่เช้า กลัวว่าสิ่งที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย มันจะไม่เกิดขึ้นและจะไม่เกิดผลสำเร็จ ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าแบบออกมาในจอทีวี แล้วมันดูเครียดไปนิดนึงบอส หนูแบบว่าตื่นเต้นแต่ว่าพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
ก็ เวลาเข้าไป เวลาเข้าไป brief คำถามต้องสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะ ผมเป็นคนแฟร์มากๆ ต่อให้ผมคิดว่าเขาจะใช่ ผมไม่บอกเลย ผมจะบอกต่อหน้าห้าคนที่ผมเดินขึ้นไป คือบอกตอนจะออกแล้วว่านี่นะ นี่คือเผื่อว่าปิดหูฟังด้วย นี่คือคำถาม อ่านให้ฟังรอบเดียว แล้วโอเคก็ปล่อยเขา สามคนสุดท้ายไม่บอกด้วย เพราะมัน continue scene จริงไหมฮะ
ใช่ค่ะ
สาบานได้ เพราะผมเป็นคนจริงมาก เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าบอกเขาทุกคนว่า คำถามคือการตัดสินนะ ระวังให้ดี แค่ประคองอ่ะ ผมพูดอย่างนี้นะ แค่ประคองอ่ะความหมายของแค่ประคองอย่าให้แย่ ก็ได้แล้ว เพราะว่าภาวะแบบนี้คนส่วนมากจะแอบลงแย่ เพราะว่ามันกดดัน โอเค เชิญนะคำถามคุณนะ
ค่ะ
ผมมา
อ่า
วีนาวีนาจ๋า
ทำไมล่ะทำไมทำไม
ค่ะ
การสู้มาแปดปีเนาะสี่ครั้ง สิ่งที่ทำให้เราสำเร็จได้ในครั้งนี้คืออะไร
ค่ะวีนาคิดว่าเป็นการไม่ยอมแพ้ค่ะ แล้ววีนาพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนั่นคือสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ถึงแม้ว่าในอดีตเนี่ยจะเคยผ่านมากี่เวทีนะคะ สุดท้ายแล้วถ้าเราพัฒนาแล้วเรารู้จักที่จะเรียนรู้อ่ะเราก็จะทำได้ในสิ่งที่เราฝันที่อยากจะเป็นวีนาก็อยากจะบอกคนนี้ทุกคนนะว่าใครที่กำลังพยายามอยู่อะค่ะ อย่ายอมแพ้สักวันหนึ่งมันต้องมีวันนี้เหมือนที่วีนายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ว่าวันที่คุณสำเร็จมันจะเกิดขึ้นจริง
เคยมีวันที่ท้อและถอดใจไหมระยะทางที่ผ่านมาแปดปี
มีค่ะ จะบอกว่าตั้งแต่ประกวดครั้งแรก วีนาเคยคิดว่าจะไม่มาประกวดอีกแล้ว แต่ว่าเวลาผ่านไปมันทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เรารักจริง ๆ มันคือการได้ส่งต่อแรงบันดาลใจในฐานะ Miss Universe Thailand แล้วถ้าเป็นไปได้ในฐานะ Miss Universe ด้วย ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็มันมีแน่นอนวันที่เหนื่อย แต่ว่าวีนาจะไม่ยอมแพ้ แล้วก็จะทำทุกวันให้เต็มที่ในฐานะตัวแทนของประเทศไทยค่ะ
พี่อยากรู้ว่าสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งสู้ได้ขนาดเนี้ยเพราะอะไรมงกุฎเนี้ยมันสำคัญกับเรายังไงบ้าง
วีนามองว่าเป็นสัญลักษณ์ของแรงบันดาลใจค่ะ วีนารู้ว่ามีเด็กแบบวีนาที่อาจจะ underprivileged ที่ไม่เคยได้รับสิ่งที่เท่าเทียมกับคนอื่น หรือว่าเคยสู้แล้วก็เคยแพ้มาหลายรอบ สุดท้ายแล้วอ่ะถ้าวีนาทำได้วันนี้อ่ะคนที่มองอยู่คนที่กำลังเจอปัญหากับสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาทำไม่ได้ เขาจะมีแรงฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งและตรงนี้แหละที่ทำให้วีนารู้สึกว่ามีแรงกำลังที่อยากจะปฏิบัติหน้าที่ด้วย ที่อยากจะรับมงกุฎของ Miss Universe Thailand แล้วก็ Miss Universe
วันตอนเนี้ยหน้าหนูยังยังนิ่งและดูเครียดอยู่เลยลูก
จริงเหรอคะ
เอ
<laughs> ไม่
อ
มันเป็นที่อะไรคะ
เดี๋ยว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 เสกก่อน
เออ บอสล้างมาค่ะที่นี่
มันเป็นที่อะไรอ่ะหนูว่าหนูไม่เครียดแล้วนะ
หลุด ต้องต้องหลุดบล็อกนางงาม ต้องหลุดบล็อกนางงามก่อน หลุดละเป็นคนปกติละ
ค่ะ
เพราะ
เออ
เพราะเราเป็นตัวเต็งด้วยหรือเปล่าวันนี้เราเลยแบบทุกอย่างมันเลยกดดันมันเลยแบบถาโถมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีส่วนไหมลูก
คือวีนาอาจจะไปคิดตรงที่ว่าแบบแปดปีที่ผ่านมามันขึ้นอยู่กับวันนี้แค่วันเดียว เราก็คิดว่าแปดปีที่ผ่านมามันขึ้นอยู่กับสองคำถามที่วีนาต้องตอบ มันก็เลยอาจจะมีความกดดันตรงนี้ แต่ว่าพยายามจัดการตัวเองแล้วค่ะ ตอนนี้หายเครียดแล้วนะทุกคน
แนะนำต่อหน้าสื่อเลยแล้วกันนะ เวเวลาตอบคำถามถึงแม้ว่าเราจะมี key message อ่าเก็บไว้ในตัวเรา เช่นความพยายามความอดทนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอาจจะไม่ต้องใช้แบบนี้มาตอบทุกครั้งก็ได้
ค่ะ
นะฮะโอ้ยทำอะไรเงี้ยนะฮะก็ก็ถือว่าเอาเอาเอาลองเอาไปใช้ดู
อ่า
อ่าโอเคเช่นชนะเพราะว่าโอ้โหเราทำงานเต็มที่ เออเราทำทุกจุด เออแล้วก็แฟนคลับด้วยเยอะแยะมากมายได้ยืนกันเต็มไปหมดเลยขอเสียงหน่อย นี่แหละ ส่วนส่วนส่วนหนึ่งที่ชนะเพราะว่าเขา นะพี่พี่ พี่พี่สื่อมวลชนเห็นไหมครับอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเผอิญว่ามายุค เอ็ม ที ไอ เลยชนะเออ ตอบเข้าไปดิ
ค่ะ
ขอย้อน
ตามกันค่ะ
ขอย้อน moment จับมือ
ค่ะ
นาทีนั้นความรู้สึกเป็นยังไงบ้างหัวใจเต้นแรง
ค่ะ
ต้องสอนเยอะเลย
ขนาดไหนคะ
เต้นแรงมากค่ะ ก็ระทึกอยู่เหมือนกันว่าแบบจะประกาศเป็นชื่อสระบุรีไหมในใจท่องสระบุรีอย่างเดียว สระบุรีสระบุรีอย่างเงี้ยวนๆไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็ประกาศก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็จริงๆอยากจะขอบคุณชาวนาวีทุกคนเลย
อืม
ที่ร่วมส่งวีนามาตลอด แปด ปี แล้วก็วีนาจะไม่ยืนอยู่ตรงนี้เลย ถ้าไม่มีทุกคนเหมือนที่บอสบอกเลยค่ะ แล้วก็โชคดีที่ว่ายุคนี้เป็นยุค
อืม
เอ็ม จี ไอ ด้วย
แสดงว่าแสดงว่าหัวไวสอนแล้วรู้เรื่อง เดี๋ยวผมสัญญากับทุกคนอย่าเพิ่งไปว่าน้องนะ เพราะว่าน้องเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในอยู่ในแสงแบบที่มีที่มีสื่อมวลชนเยอะๆ มาบ่อยๆ อาจจะมีแฟนคลับ อาจจะมีโซเชียล แต่ว่าสื่อพวกนี้อย่าไปกลัวเขาเชื่อพี่สื่อบางคนเราถามกลับเลย มาหรือเปล่ามาทำไม เออ นะ อันเนี้ยเออบ้าจ่างมาเป็นสายสื่อไม่ใครหรือเปล่า ถามได้ ถามได้ เออทำได้
พวกพี่ใจดีพวกพี่ใจดีไม่ต้องเชื่อบอสพวกพี่
โอเค
เออ
ใจดี
ค่ะ
เออพี่พี่ก็ใจดี เจ้านายพี่ก็มาดูด้วย พี่ปั๊บมานั่งแถวหน้าเลย ปีนี้นะฮะ
ค่ะ
อ่ะต่อฮะ
มีมีคุยอะไรกับ แพลวไหมครับตอนตอน
relax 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 relax
ค่ะ
มีคุยอะไรกับแพลวไหมครับพี่นาตอน
ค่ะ
รอบตอบคำถาม
ก็ตอนตอนจับมือใช่ไหมคะเอ่อจำได้ว่าพี่แพรวพูดว่าแบบเก่งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้
แล้วก็วีนาบอกพี่แพรวว่าวีนาไม่อยากร้องไห้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ นี่ต้องไปถาม ต้องไปถามเหรอ
เพราะว่ากลัวว่าร้องไห้แล้วเดี๋ยวจะแบบไม่สวยพอ
เออเออเออ
กลัวแบบ makeup ไหลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ พี่เนาะ
แล้วก็
เอาตายแล้วซวยไป
พอประกาศปุ๊บก็
ก็ไปแก้สิ
กั้นไว้ไม่ไหวจริงน้ำตาก็ไหลลงมาค่ะ แต่ว่าก็ยินดีกับพี่แพรวด้วยเพราะเก่งมากจริง
เราไม่อ่านกันเลยเหรอ
ดีใจไหมคะที่ปีนี้เราไม่ต้องฝากใครเป็นจักรวาล
ให้ยืนคู่อีกเหรอ
ดีใจค่ะปีนี้ไม่ฝากแล้วค่ะ
จะกลับ
จะไปเองค่ะ
ถามถึงรอบตอบคำถามสองรอบ เราพอใจกับคำตอบเราไหมคะ
ยืนเถิด
ค่ะ
รอบห้าคนและ
เดี๋ยว ค่ะ
เพิ่งรู้
สามคน
คิดว่ารอบห้าคนวีนาอาจจะยังตอบได้ไม่ครบถ้วนเท่าไหร่อะค่ะด้วยความที่ว่าตอบคนแรกด้วย ก็อยากจะทำให้เต็มที่ แต่ว่ารอบสามคนเนี่ย ก็คิดว่าในการเชิญชวนชาวต่างชาติ
ไปได้แล้วนะ
หรือเพื่อนผู้เข้าประกวดมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ย อันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจ แต่ว่าต่อไปในอนาคตก็อยากจะพัฒนาให้มันมันดี
อืม
We have one question in English, if possible.
Sure.
Uh, we have seen today so many fans from Latin America supporting you here and social media. Maybe you can say something about it, something for your fans in Latin America.
Yeah, sure. Hola, Latin America fans. Thank you for your support and your love. And here I am, your Miss Universe Thailand twenty twenty-five. And I will be representing Thailand in this year, Miss Universe in Thailand. And I hope to see all of you here. And I would love to get all of your support and your love and see you very soon on November in Thailand.
เออ Welcome to Thailand เนาะ
Welcome to Thailand!